สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้น้องฟิวเอา Honda Civic มาฝาก ไม่ใช่ เออ เล่นมุกไปหนึ่งเด้งนะครับ Honda HR-V นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ แปดหมื่น ในราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เออ เปิดคลิปมาก็เล่นมุกเลยนะครับ นี่ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ รถสวย รถเอาไปใช้นะครับ ครอบครัวนะครับ อ่า ครอบครัวขนาดอันเล็กนะครับ มา สี่ถึงห้า คน ก็ถือว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถน้องฟิวก็ยังรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ รับประกันโครงสร้าง รับประกันตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถสวยแน่นอนนะครับ มีผลตรวจโครงสร้างรถมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดที่จ้างตรวจนอกด้วยนะครับ นี่ ร้านมี สาม สาขานะครับทุกคน มีสาขาสุราษฎร์ธานี สอง สาขา และกรุงเทพ หนึ่ง สาขานะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลย ตัวรถจะได้ในส่วนของสีดำแบบนี้เลยนะครับ ปี สิบแปด ไมล์ แปดหมื่น เป็นตัว หนึ่งจุดแปด E Limited ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นี่ของเขานะครับ เป็นไฟ multi-reflector แล้วก็จะมีไฟโปรเจคเตอร์ สอง ดวงนะครับ ไฟ daytime อ่า ไม่มีไฟ daytime นะ มีไฟ daylight นะครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก สอง จุดนะครับ ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ ตัวโลโก้ของเขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย ตัวโลโก้ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยสภาพบอกเลยว่า สภาพบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่ ใครที่มองหาอยู่นะครับ น้องฟิวแนะนำมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ สภาพบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ นี่ สภาพสวยสุดๆนะครับ ตัวรถสีเดิมโรงงานนะครับ รถสวยๆเลย รถสวยๆเลยยางนะครับ ยางน้องฟิวก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะทุกคนนี่ ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้ว ส่วนล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆ จากโรงงานเลย จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกนะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้คือผลตรวจโครงสร้างนะครับ ก็ลูกค้าจะดูนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาขอดูได้นะครับ นี่ ด้ามจับก็จะเป็นด้ามจับโครเมียมแบบนี้เลย นี่หัวน็อตนะครับแมนอาร์คเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เปิดกระจกออโต้นะ เปิดกระจกออโต้ ตรงนี้ก็จะเป็นหนัง เพนเพจ นี่ หัวน็อต ที่กัน อ่า รองกันรอย หัวน็อต แมนอาร์คนะครับ ให้ดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะของตัวรถ สภาพสวยๆเลย ตัวเบาะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับนี่ รอยตะเข็บสีขาว ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยเลย สภาพภายในบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับนี่ สภาพภายในสวยมากๆเลย นี่ คอนโซลด้านหน้าของเขานะครับ ก็จะเป็นหนังอ่าหนังนะทุกคน คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นหนังแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ จอคนนั่งข้างนะครับก็จะเอาเลยเอาแอร์ไปเลยสามตัว เออ นี่ เอาแอร์ไปเลยสามตัว โอ้โห เอาเอากันให้แบบเอาให้หนาวไปเลยนะครับ นี่หน้าเล่ม อันนี้ลำดับที่สี่นะทุกคน ก็คือรถนะครับ อ่า เราเป็นลำดับที่สี่นะ อ่า ก็เปลี่ยนจาก อ่า ป้ายแดงมาเป็นบริษัทแล้วบุคคลแล้วก็เป็นบริษัทนะ รถสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ช่องใส่ของ คู่มือ book service นะครับ ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ คือมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คู่มืออุปกรณ์นะครับ การใช้งาน นี่พรมรองเท้าก็เป็นของ เออพรมรองเท้าของ Civic Civic ไหม Honda เอช อาร์ วี นะทุกคน Honda นี่ ด้ามจับจะอยู่นี้นะครับ โลโก้นี่ โลโก้เดิม จะมีปุ่มล็อกเด็ก นี่ปุ่มล็อกเด็ก หัวน็อตเดิมนะ สวยๆเลย กระจกไฟฟ้า แมนอาร์คเดิม แมนอาร์คเดิมๆเลย แมนอาร์คเดิมๆเลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆ ตัวเบาะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะทุกคนนี่ เบาะหนังสีดำมีกระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวาด้วยนะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวา เบาะหนังสีดำนะครับ พับแขนวางแขนได้ด้วย พับแขนวางแขนได้ด้วย และพับเบาะได้ด้วยนะ พับได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ ก็เวลาพับเบาะก็ใส่ของได้ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ ดูด้านหลังกันต่อ นี่ในสองด้านหลัง อันนี้คือเห็นที่เปียกๆนี่ก็คือฝนตกนะทุกคน ฝนตกหนักเลยนะครับ นี่ นี่ก็ไฟท้ายเดิมๆนะครับ โรงงานเนาะ เอช อาร์ วี ก็จะเป็นโครเมียม มีสปอยเลอร์ แล้วก็มีครีบฉลามเรียบร้อย โลโก้เป็น Honda โครเมียม กล้องมองหลังมีมาแล้วเรียบร้อย มีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุด ที่ปัดน้ำฝนก็มีมาแล้วเรียบร้อย นี่ ด้านหลังกว้างนะ ด้านหลังกว้าง หัวน็อตเดิม อันนี้พับเบาะ พับเบาะได้นะ ทั้งซ้ายขวา แล้วก็จะมีในส่วนของที่รอง ที่รองของ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นล้อสเปรย์ ล้อสเปรย์ต่างๆ หลายชั้นอยู่นะทุกคน ใส่หลายชั้นอยู่ อ่า ใส่หลายชั้นอยู่ หัวน็อตเดิม นี่ แมทอาร์คเดิมนะครับ สภาพสวยๆเลย พับเบาะได้ด้วยนะ นี่ มาคุณขับกันต่อ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียม แมทอาร์คเลย แมทอาร์คเดิมๆนะ เบาะคุณขับ เบาะคุณขับของเขาได้เบาะไฟฟ้านะ ปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือ ปุ่ม push start ซ้ายมือ ปุ่มสีแดง นี่ โอ้โห โคตรเท่นะครับ มีตัวนี้ด้วยนะ ปรับ speed นะ ซ้ายขวา เลขไมล์แปดหมื่น เลขไมล์น้อยนะ ปรับกระจกไฟฟ้าด้วยคุณขับนะครับ กระจกออโต้ซ้ายขวานะครับ eco mode ต่างๆ มีมาแล้วเรียบร้อยนะ หน้าจอ touch screen ก็มองหลังมีมาแล้วเรียบร้อย อืม หน้าจอ touch screen สวยๆเลยนะครับ นี่ โอ้โห แอร์นะครับ สามารถปรับออโต้ได้ แล้วก็ปรับกับมือก็ได้นะ นี่ความแรงพัดลม นี่ สวยๆเลย ปรับออโต้ก็ได้ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะทุกคน แบบตรง ออโต้แบบตรงนะครับ นี่ เบรกมือ นะครับ เบรกโฮม วางของวางแก้วน้ำ ด้ามจับ ไฟเปิดได้ปกติซ้ายขวา มีกระจกนะครับ พร้อมไฟเลย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะ นี่ ใครสนใจนะครับ คันนี้นะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ กับเจ้า Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E Limited นะครับ ตัวนี้นะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย